สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีชาวเด็กบอร์ด วันนี้ผมจะมา spin นะฮะรายชื่อนะครับ ผู้ที่โชคดีนะฮะผู้ที่ส่งรูปมาร่วมนะฮะกิจกรรมนะครับ แจกสเก็ตบอร์ดจาก Boarding Time จากช่อง PK Time นะครับ ก็รายชื่อทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน spin แล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รางวัลนี้ไปนะฮะขออนุญาตงดดราม่านะฮะทุกคนเพราะว่านี่ก็ แบบเรียกนี่ก็แบบตัดสินแบบเป็นธรรมที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันชอบหลายรูปอะนะฮะก็หลาย ๆ คนก็สวย หลาย ๆ คนก็ถ่ายรูปมาดีอะไรเงี้ยก็เอา spin แล้วกัน เลือกคนที่เข้ารอบมาแล้วก็ spin แล้วกันนะ ก็ใครดวงดีก็ได้ไปสำหรับสเก็ตบอร์ดประกอบชุดนี้นะครับ จาก Boarding Time แล้วก็มี truck ล้อต่างๆของ BD Skate Co นะครับโอเคไปดูกันเลยว่าใครผู้โชคดี โอเคนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีผมก็ดีใจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งของไปให้ในวันพรุ่งนี้นะฮะครับแล้วก็มีข่าวดีมาบอกทุกคนนะฮะกิจกรรมหน้านะครับจะแจกเป็น Sketch Complete ชุดนี้นะฮะ จาก BD Skate Co นะครับทั้งชุดเลยนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมน่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ อาจจะเป็นกิจกรรมช่อง PK Time ครบ 1,000 Subscribe หรือช่อง DukDuiSKATER ครบ 3,000ไม่ใช่3,000นี่กูช่องกู30,000แล้วนี่31,000 Subscribe หรือช่อง Boarding Time ครบ 14,000 อะไรแบบนี้นะฮะก็ อาจจะแจกเลยอาจจะแจกเลยนะฮะกิจกรรมก็รอดูแล้วกันนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ดีใจด้วยกับคนที่ได้ของรางวัลไปนะฮะขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกกิจกรรมนะครับ ไว้เจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะฮะ บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็แล้วแต่ช่อง DukDuiSKATER ช่อง PK Time ช่อง Boarding Time ไปแล้ว
เดรัวจิกกระดำละแวดะวุนเส้นสายฝน ติงขนอนงสกอกระติมโซบอกละห้องดักไตรไพร เดอจำปุบกนัดเชอประกับมุโนปรวง กระมร แสรกยุ่มบัมทมุดโจลทาเต็ดโมงเต็ดโมงเต็ดโมงและพังเงียแผลโดงถ้าไทยขมอยมิวงงถ้าบงเต็ดโมง